สวัสดีครับ สวัสดี ทีมงานคนเพาะเห็ดฟางทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิอีกหนึ่งวันครับ กับวันนี้การลงกากมันกองที่2ก็ เป็นกากล้างล้วนเหมือนเดิม รอบนี้เพิ่มเติมคือว่าใช้กากล้างเก่านะครับ ซึ่ง มีสี <coughs> ประมาณนี้แล้ว ซึ่งสามารถเอาเข้าลงเพาะได้เลย แต่ทีนี้นะครับ เพื่อทำการรอการเคลียร์โรงเรือนทั้ง3หลังก่อน เราจะทำการหมักนะครับ สักประมาณ 2-3 วัน เราค่อยขึ้นพร้อมกัน3หลังนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลาต่ออีกสักประมาณ2วัน เพราะว่า วันที่ 4-7 นะครับ มันมีข่าวว่า พายุจะเข้ามานะครับ มันก็เลย เราก็ต้องคำนวณว่าเราจะเข้าจะออกวันไหนจะเคลียร์โรงเรือนวันไหนนะ รอบนี้ใช้เป็นกากล้างล้วนเนื่องจาก ใช้กากดินล้างแล้ว เห็ดไม่ค่อยรอดนะครับ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยเกิน เพราะว่าความร้อนมันหมดก่อน ทีนี้ก็เลย ปรับใหม่นะครับ ก็คือ <coughs> เย็นดีนักใช่ไหมนะครับ เราก็เลยจะใช้เป็นกากล้างทั้งหมดเลยในการเพาะเห็ดนะครับ ก็ กากล้างมันก็มี สิ่งที่เห็ดไม่ชอบเยอะ เพราะฉะนั้น เราต้องหมักให้มันเป็นให้มันเก่าให้ได้นะครับ ให้ มันย่อยสลายให้ได้เนี่ย มันก็ยังมีสดอยู่ เราก็ต้องหมักไปอีก 2-3 วัน แล้วก็ อันนี้เอากากเก่ามาเพื่อให้มัน แมทกับกองแรกที่เป็นกากใหม่ๆนะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นพร้อมกัน3โรงเรือนเลยเป็นกากล้างล้วนทั้ง3โรง โรงนี้นะครับ 5x9 ใช้กากมันอยู่ 3.15 ตัน 3,150 กิโลนะครับ โรงนี้ใช้กากมันอยู่ 2 ตัน 780 กิโล อิงตามบินจริงๆนะครับ อีก1โรง 5x9 เหมือนกันแต่ชั้นเพาะแค่ประมาณ 1.1 เมตรนะครับ จะใช้กากมันเท่ากับ กองนั้นคือ 2.7 ถึง 2.8 ตันนะครับ ส่วนโรงนี้เป็นโรง 5x9 ก็จริง แต่ว่าชั้นเพาะมันกว้าง 1.3 เมตร เพราะฉะนั้นโรงนี้ต้องใช้ประมาณ 3 ตัน นะ ก็เลยมาแค่100 กิโลไม่เป็นไรก็ยัดเข้าไปเลยให้หมด ก็ลงง่ายครับ เพราะว่ากากล้างเขามีน้ำหนักเบา วิธีการหมักกากล้างก็คือ ใช้ EM กากน้ำตาลปูนขาวเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมหน่อยเรื่องกากล้าง เนื่องจากเขามีความร้อนสูง นะครับ การใช้น้ำในการหมักต้องเปียกต้องแฉะจริงๆ เพราะว่า กากล้างเขามีความร้อนสูงอย่างมากเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราน้ำไม่ถึงนะครับ การหมักเป็น แห้งแล้วบวกกับความร้อนเนี่ย มันจะเรียกราขาวได้ไว เรียกราขาวได้เร็ว เพราะฉะนั้นข้อ จำกัดในการใช้กากล้างที่เป็นข้อที่ควร ทำก็คือ ไม่ว่าจะอยู่บนชั้นนะครับ หรือว่ากองหมักควรทำให้ชื้นแฉะไว้ก่อน นะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องราขาว เพราะปัจจัยเรื่องราขาวมันจะชอบสภาพอากาศที่เป็นร้อนแล้วแห้งนะครับ ในกรณีที่เราเพาะเห็ด ใครที่ใช้กากล้างจะเจอบ่อยนะ แต่ว่าคุณภาพเห็ดเขาจะดีนะครับ ความร้อนจะดีจะยืนได้นานแล้วก็เก็บเห็ดได้นานด้วยนะ ข้อดีก็ค่อนข้างมีเยอะ แล้วก็ข้อเสียก็มีเราก็พยายาม บริหารจัดการให้ดีนะครับ ถ้ามันแห้งก็ต้องให้น้ำอย่าไปให้แห้งแล้วร้อนนะครับ เดี๋ยวราขาวจะมาเยือนไวบนชั้นเพาะก็ตาม นะ เนี่ยเศษมันที่เป็นกากล้างนะครับ จะมีเศษมันแตกเยอะนะ แล้วก็ ยังย่อยสลายไม่หมดหรอก เราก็ต้องมาหมักอีกสัก3 วัน เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็มีการกระบวนการย่อยมาจากลานมันแล้วแหละครับ เพราะว่าให้เขาตักอันเก่าให้ ทีนี้ เนี่ยนะครับ เราต้องหมักให้เป็นแบบเนี้ย ให้มันสามารถย่อยเนื้อได้นะครับ ไม่มีแก๊สในเนื้อสด อันนี้ก็ใกล้จะใช้ได้แล้ว แต่มันก็มีบางส่วนยังไม่พร้อม คอยมาดูกันนะครับว่าใช้กากล้างในช่วงที่ฝนมันชุกๆเนี่ยมันจะออกแบบไหน ขออย่างเดียวครับ ขออย่าแดดร้อนติดต่อกันหลายวัน ถ้าเป็นบรรยากาศหน้าฝนแล้วฝนตกเรื่อยๆ กากล้างล้วนนี่ช่วยได้ดีเลยครับ เพราะว่าอุณหภูมิในโรงเรือนเราจะดีมากๆ มันจะเหมาะกับการที่เห็ดมันจะออกดอก แต่ถ้าข้างนอกร้อนกากล้างร้อนเนี่ยประสานงานกันเนี่ยใยจะเดินไม่หยุด ใยจะเดินไม่หยุด ตรงโน้นก็เป็นเส้นทางที่แปลกากมันนะครับ รถที่วิ่งมาก็ ไปลงมันนะครับ แล้วก็แปลกากมันมาเพาะเห็ดของเรา นะเนี่ย 4 โรงเรือน โรงเรือนที่1เพาะไปแล้วนะครับ <coughs> โรงเรือนนั้นก็เพาะไว้ให้พ่อค้าแม่ค้าแถวบ้าน 3 โรงเรือนนี้เดี๋ยวเราส่งแม่ค้าเจ้าใหญ่ นะครับ เราก็จะใส่พร้อมกันเลย3โรงเรือน ทำงานง่ายครับกากล้างเพราะว่าเขาน้ำหนักไม่เยอะเขาน้ำหนักเบา แต่ความร้อนเขาก็แรงเวลาขึ้นชั้นเพาะมันชอบดันความชื้นออกไวแล้วกลิ่นแก๊สก็แรง นะครับแต่ว่าถ้ามันเก่าแล้วมันก็จะเบาลงเยอะเหมือนกัน ถ้าเป็นกากสดนี่ฉุนกึ๊บครับ สิ่งที่เราต้องไล่ออกคือกลิ่นแก๊สนะครับ
อุ้ยกากในหอมกว่าเด้
แม่นบ่
แม่นกากในมันบ่มีแก๊สเด้
กากไม้ใส่บ่มีแก๊สมันยังบ่คายแก๊สซื่อๆ
แค่นั้นล่ะตอนเราเอาลงเนี่ยมันบ่มี
มันไปมีในโรงเรือนแล้วมันก็เป็นราขาว แต่อันนี้มันเป็นกลิ่นกากมันเดะ มันบ่แม่นกลิ่นแก๊สเดะ กลิ่นแก๊สเบาๆเดะอันนี้
ผมนั่งอยู่ปีต่ำตังเลยเด้
เอาก็
ไปฮอดพู้นเลยแต่แก๊สอะ
มันกำลังหมักเดะ กลิ่นแก๊สออกมันสิเป็น เหม็นคักกว่ามันเน่าอยู่ แต่ถ้าแก๊สมันหมดมันก็จะเป็นกลิ่นเบาๆอะโลเวล่าลาเวนเดอร์ <laughs> แต่เวลานอนนี่ติดตัวเนี่ยโอ้โห ผวาไปทั้งคืน ไม่ง่ายนะครับเพราะเห็ดฟางเนี่ย <coughs> โลละ100ก็น่าซื้อนะ เพราะว่าแต่ละรอบมันไม่ใช่แค่เพราะเห็ดออกไม่ออกมันผมบอกแหละมันอยู่กับสภาพอากาศด้วยมันตั้งเค้าฝนมาอีกแล้วเนี่ยครับ เขาบอกว่าจะตกวันที่4ผมกลัวผมไม่รอดก่อนอยู่ ผมกลัวผมเจอตั้งแต่วันที่3เนี่ยครับถ้าเป็น ก้อนเมฆรวมตัวแบบนี้ก็เตรียมตัวเลย ถ้าฝนตกอย่างเดียวไม่กลัวครับกลัวมากก็คือ ลม เพราะว่าโครงสร้างเราจริงๆแล้วมันก็ต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละโครงสร้างไม้เนี่ย เพราะว่าหลายตัวก็เอ็นๆหักๆไปแล้วนะครับ ถ้าเจอลมแรงๆนี่ก็คงจะไม่ไหวนะคานบางตัวก็หักไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวให้เพาะเห็ด ออกสัก 2-3 ฤดูกาลก่อนเดี๋ยวรอหน้าแล้งก่อนนะครับให้ฝนมันออกก่อนจะต้อง แก้ไขหลายอย่างอยู่ ต้องรื้อลงมาหมดแหละ จะปรับ ความสูงของเสาลงมาอีกนะครับ ให้มันต่ำลงมาอีกเพื่อไม่ให้มันต้านลมมากนะแล้วก็ใช้สแลนเป็น2ชั้นทบกันไปเลย แบ่งเป็นโซนใครโซนมันนะครับ ไม้ยูคามันอ่อนนะครับอันนี้ก็เลยมีปัญหาหน่อยเพราะว่า ตอนไปเอามาทำครั้งแรกๆนั้นไปเหมาป่าไม้ยูคาที่มันยังไม่แก่มานะครับเพราะมันหาไม้ไม่ได้ ก็ใช้ได้ประมาณปีกว่าๆมันก็หมดสภาพถ้าใครมีทุนก็ทำ โครงเหล็กไปเลยครับ เนี่ย แต่ก็จะหมดเป็นแสนนู่นแหละ ดูจากราคาเหล็ก ถ้าใครคิดจะทำถาวรก็เทพื้นปูนครับ โครงเหล็กไปเลยแล้วก็โรงเรือนแบบมาตรฐาน ไปเลย ถ้าใครมีทุนหนาหน่อยก็ทำแบบโรงเรือนปูนไปเลยครับ แล้วก็มุงหลังคาเมทัลชีตไปเลย แบบนั้นไม่ต้องกลัวลมด้วยลมก็พัดไม่ถล่มด้วย ของเราก็ใช้ตามงบไปก่อนประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับ พามาดูการลงกากมันเฉยๆ ยังไม่มีคลิปอื่น คลิปเห็ดออกก็ยังไม่ได้มีนะครับ ช่วงนี้ซ่อมทั้งโรงเรือนขนกากมันเก่าออกอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่มีคลิปเด็ดๆให้ดูก็ดูแบบนี้ไปก่อน ดูงานในฟาร์มไปก่อนว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง หลายคนก็ถามมาแต่ละวันต้องทำอะไรบริหารจัดการยังไงทำไมบอกว่า เพราะเห็ดแล้วไม่มีเวลาพักเลย เป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ย ทั้งอันออกก็เอาออกนะครับ อันเตรียมมาหมักก็หมัก อันเข้าก็เข้านะครับ ก็เลยวุ่นๆวายๆอยู่แบบเนี้ยผู้ซอยเขาบ่ออกเลยถึงมื้อนี้
ออกอยู่เด้อแต่บ่ตอบผมบ่ได้แวะเข้าไป
บ่โอ้ฟ้าฮ้องแล้วบัดนี้ ฟ้าเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เสียงฟ้าฮ้องแล้ว รอดบ่น้อ ผู้ซอยก็มือมามือบ่มา แล้วแต่ซุงเขาเจ้า
เจ้าเจ็บขี้
ฮะ <laughs> ตีนบ่มีเวียก ลงไม่นานนะครับ 3 ตันกว่า ลงเรื่อยๆ คนเดียวก็ลงได้ แต่ถ้าไวก็2คน เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปขนกากมันออกต่อ
ต้องออกรถดำครับ
<laughs> เนาะ เทรถเนาะ เฮ็ดงานให้มันคุ้มเพราะออกรถดำเนี่ย เฮ็ด30โรงเรือนคือเขาเจ้าติจะพอออกรถดำ เข้าครั้งหนึ่ง10โรงเรือนจั่งซี้นะ จิดีลได้ล่ะบริษัทลานมันนี่ ผมเหมากากล้างเลยครับ ไปดีลแบบจ่ายไปเลย เดือนละ100ตันเนี่ย นั่นลงง่ายเด้ครับ ลงง่ายลงง่าย มันไม่ค่อยอมความชื้น มันไม่ค่อยอมน้ำหรอก แต่ว่าถ้าเราหมักดีๆมันก็อมน้ำดีเหมือนกัน แต่ก่อนเห็ดออกดอกก็ต้องให้น้ำให้พอเหมือนกันครับ เดี๋ยวเวลามันแห้งนี่ความร้อนในกากมันมันดันออกนี่ความแห้งก็ไวเหมือนกันครับกากล้าง เขาถึงนิยมผสมกากสด กากแป้งนั่นแหละนะครับ เพื่ออุ้มความชื้น แต่นี่เราไม่ใส่เลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับสภาพอากาศ พายุเข้านาน กากสดเราก็ใช้โรตารี่ปั่นไม่ได้ ถึงเอามาผสมมันก็ผสมเข้ากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าโรงแป้งเขาไม่ผสมให้ ก็เอาเป็นกากล้างล้วนๆนี่แหละครับ มาดูกันว่าเห็ดจะออกมาลักษณะไหน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้ล้างล้วนๆเหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงยังบอกไม่ได้ ต้องดูไปพร้อมๆกันครับ ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับการเพาะกากมัน3โรงเรือน กับกากล้างล้วนๆ3โรงเรือนครับ ลงทุนไปตกทุกอย่างนะครับ ค่าเชื้อ ค่าอบ ค่านึ่ง ค่ากากมัน ตกต้นทุนโรงเรือนละ 3,000 บาทนะ ดูมันจะทำเห็ดให้เราได้กี่กิโลนะครับ 3โรงเรือน กับกากมันสักประมาณ 10 ตัน ประมาณ 10 ตัน ไม่เกินนี้ 9 ตันกว่าๆนะครับ 3โรงเรือน จะได้เห็ดถึง 300 กิโลไหมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ กับสาระดีๆมาพูดให้ฟังอีกในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ